โอเคครับผู้ชมนะก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีชาวเกมเมอร์แล้วก็ชาว ARK ชาวคนดูทุกๆคนที่น่ารักทุกคนนะฮะวันนี้ก็มาต่อกัน part ที่ 18 กันแล้วนะครับใช่หรือเปล่า น่าจะ part ที่ 18 แล้วนะผู้ชมนะโอเคครับ part นี้ผมได้เอาต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อน ผมได้เอา mod Addition ออกไปหมดแล้วนะครับผมจะเล่นแค่ AG Reborn พอนะครับผู้ชมนะก็คือ Anunnaki Reborn นั่นเองนะครับแค่ mod เดียวนะครับเพราะว่าถ้าผมใส่ mod อื่นเนี่ยมันจะทำให้ผมเนี่ย lag นะครับผมอาจจะเป็นได้นะครับนะผมก็เลยเล่นแค่ mod นี้นะครับผมนะโอเคครับแล้ววันนี้ผมจะมาฟักไข่นะครับผมก่อนที่เราจะฟักไข่เนี่ยเดี๋ยวผมขอให้ผู้ชมเนี่ยดูกันก่อนว่าเรามีไข่อะไรบ้างนะครับผม แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาฟักกีก้านะครับผม ซึ่ง กีก้าเนี่ยผมมีอย่างเยอะนะฮะดูกีก้าไอนะครับโอเคครับไข่ผมก็มีประมาณนี้นะครับผมที่ผมรวบรวมมานะฮะ โอเคเรามี ไพซัน T-Rex นะครับผมนะแล้วก็มี Indominus Rex ก็มีนะครับผม มีหลายฟองเลยนะครับแต่วันนี้ผมจะฟักกีก้านะครับผมกีก้าคืออันนี้นะฮะ เลเวลเป็นพันเลยนะครับผู้ชมนะ <laughs> โอ้โหเวลอย่างเยอะนะครับผมนะโอเคก็เอามาก่อน นะฮะแล้วก็เรามี T-Rex ไฟด้วยนะครับผู้ชมนะซึ่งเป็นอะไรที่โหดมากๆนะครับผมนี่มีช็อค Indominus Rex นะครับ Alpha Indominus Rex ก็มีนะครับผู้ชมนะ แต่วันนี้ผมขอฟักกีก้าก่อนละกันนะครับผู้ชมนะเพราะว่าผมจะทำอัปเกรดกีก้านะฮะไม่รู้ว่ามันจะเป็น ออกมายังไงแต่ว่าฟักไข่ไปก่อนโอ้โห16 นาทีนะครับผมก็ระหว่างรอเนี่ยนะครับผมจะมา craft เจ้าตัว Evolution Matrix ก่อนนะครับผมนะก็ของเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เอาเพิ่มอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวก็จะมาเอาเพิ่มทีหลังนะผู้ชมนะ ตอนนี้หลักๆก็คือขาดแค่ Steel Ingot นะครับผมมี 3,000 ในตัว ครับได้อีกอันนึงนะครับไม่รู้ว่ากีก้ามันต้องใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวขอเปิดเครื่องก่อนโอ้โหแก๊สโซลีนแม่งก็จะหมดแล้วเนี่ยสงสัยเราต้องเผาแก๊สโซลีนเพิ่มนะครับผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวเปิดเครื่องก่อน ครับมา1อันนะครับโอเคเรียบร้อยปิดต่อไปครับเตาเผากันนะครับผม FORGE อ่ะเอาแค่อันเดียวพอนะครับโอเคไปนะครับสิ่งแรกก็คือเราต้องการน้ำมันนะฮะแล้วก็ อย่างที่2เนี่ยก็คือหนังนะครับ เราต้องมีหนังโอเคแล้วกดเผาไปเลย น้ำมันผมต้องไปเอาในบ้านเพิ่มนะครับเพราะว่า 28 อันไม่น่าจะพอ ตู้น้ำมันก็อันนี้นะครับนี่มีเป็นหมื่นนะฮะโอเคหนังอยู่นี่นะครับผู้ชมเอามาสัก 20,000 โอเคเดี๋ยวผมจะเผาไว้เลยนะครับผมเพื่อ เก็บไว้เนาะเดี๋ยวเผื่อไว้ใช้วันหน้านะครับผู้ชมนะเสียงวันนี้ก็อาจจะแหบๆหน่อยนะ เพราะ <laughs> เมื่อคืนเนี่ยกินน้ำเย็นเยอะไปนิดนึงนะครับผู้ชมนะโอเค <laughs> โอเคครับนี่ได้แก๊สโซลีนมาแล้วนะครับผู้ชมนะ ก็ได้ไม่ยากมากเท่าไหร่นะครับโอเคครับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ากีก้าเนี่ยมันใช้ Evolution Matrix เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวระหว่างรอเนี่ย ขอคราฟที่ขี่มาก่อน ที่ขี่นะครับก็เป็นกีก้าอันนี้เนาะผู้ชมเนาะไม่รู้ว่าที่บ้านผมมีหรือเปล่านะครับตอนนี้มีคนบอกว่าอยากให้ผมเนี่ยทำแบบจัดสัตว์น้ำบ้างอะไรบ้างประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะทำให้ part หลังนะผู้ชมนะตั้งแต่ part 20 ขึ้นไปมั้งผู้ชมชึบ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 ใส่เข้าไปนะครับผมกีก้าจัดมาก่อน costume เอาประมาณ200พอนะครับไม่ต้องเยอะเพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลามากเกินไปนะครับเดี๋ยวผมก็ skip ไปตอนที่ไข่มันเนี่ยเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็เหลือประมาณ10วินะครับผู้ชมนะก็จะฟักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้เลเวลตั้งประมาณ 1,700 เลยนะครับผู้ชมพ่อแม่มัน โอเคฟักเรียบร้อยครับผู้ชมนะ โอเคครับ tame เรียบร้อย ตอนนี้ก็ใส่เนื้อเข้าไปนะครับผมนี่ครับมันสามารถอัปเกรดเป็น Corrupt ได้นะครับแล้วก็ Random Elemental นี่คืออะไรวะอ๋อเป็นแบบเป็นสัตว์ธาตุนะครับมันจะ Random เนาะ โอเคได้อยู่แล้วตัวนี้เป็นอะไรวะ VR Evolution ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันโหดหรือเปล่านะผู้ชม เดี๋ยวก็ต้องลองดูนะครับผมเพราะว่ามันใช้ Giga Eye ด้วยอันนี้น่าจะโหดนะฮะวันนี้ผมจะอัพเป็นVR ก็แล้วกันนะครับผมนะตอนนี้ก็ให้มันตามมาก่อน โอ้เกิดออกมานี่ตัวใหญ่พอสมควรเลยนะผู้ชมนะตามมาตามมา เดี๋ยวปิดท้ายให้ดูก่อน นี่ ตาแดงก่ำเลยนะผู้ชมนะ ตัวนี้ก็เป็นของมอดนะครับตัวมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะผู้ชมนะ โอเค มาแล้วมาแล้ว โอเคครับผมนี่น่ารักเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้ ใครอยากตั้งชื่อนะก็สามารถตั้งได้นะครับผมนะผมเนี่ยคิดชื่อไม่ค่อยออกเลยนะผู้ชมนะ ก็ให้ผู้ชมตั้งดีกว่านะครับผมตอนนี้ก็โตมาอยู่ที่ เกือบ 8% อยู่นะครับผู้ชมนะก็ ต้องรอไปอีกนิดหนึ่งนะครับผมตัวเลือดตัวนี้เนี่ยเดิมๆนะครับอยู่ที่ 200,000 นะครับผม stamina ก็120น้ำหนัก 1,400 นะครับก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะกีก้าเนี่ยมันโดน nerf อยู่แล้วนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวเอาของมาใส่กันก่อนไหม เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะอัปเกรดเลยนะครับไม่ต้องไปฟาร์มเวลให้มันอันนี้ละ นะฮะ ก็ Evolution ก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ Evolution Matrix ใส่เข้าไปรอเลย Giga Eye นะครับผม โอเคใส่เข้าไป โอเคครับโอ้โห กีก้า หัวใจผมมีนิดเดียวเองว่ะผู้ชม โอเคใส่เข้าไปก่อนไม่เป็นไร ต่อไปครับ Evolution Matrix ผมได้เอามาหรือยังวะ ยังนี่หว่าเดี๋ยวขอไปเอาก่อนนะฮะยังไม่ได้เอามาเลยไอ้บ้า อยู่ไหนวะอยู่ไหน อันนี้นะครับผมอ่ะเอามา1อันนะครับผม ตอนนี้ก็แค่ต้องการแค่หัวใจกีก้านะครับซึ่งผมจะไปหาได้ที่ไหนวะ ไม่รู้ว่าในบ้านผมมีหรือเปล่าเดี๋ยวทองหยิบมีหรือเปล่าวะ กิก้าเฮิร์ต อ๋อมี1อันนะครับผมก็ยังดีไม่รู้พอหรือยังนะครับถ้าไม่พอผมต้องไปล่าเพิ่มนะผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวมาใส่ตัวลูกกิก้าก่อนโอ้โหโตขึ้นมาเยอะเลยนะเนี่ย แม่รอแป๊บเดียวนะครับ โอเคขาดอีก7อันนะครับผู้ชมนะ เดี๋ยวเอาทองหยิบไป ลุยกันเลยนะครับผมไปฆ่ากิก้านะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมขอ warp ไปที่ Mountain กันเลยนะครับวันนี้ สำหรับไอ้เจ้าตัวสายไหมนะครับผมลิง part ที่แล้วเนี่ยผมเอามันไปตายนะ <laughs> ผมไปเอามันไปสู้กับ Warden นะครับ Warden ประมาณ เวล 1,500นะครับผู้ชม เอาไอ้ทองหยิบไปสู้ด้วยนะครับ ผมขี่ทองหยิบไงผมไม่ได้ขี่ไอ้สายไหมไงผู้ชม ผมไม่รู้ว่ามันตายได้ไงนะ เลือดตั้งประมาณ750ล้านนะครับพอดีแบบมันโดน nerf ไงผู้ชม ตรงนี้มีอัลฟาด้วยนะผู้ชม อัลฟาแองกิโล425นะครับเวลกำลังดีข้างล่างอะไรวะ พรามช็อคนะครับข้างล่างแต่ผมไม่ต้องการผมต้องการกีก้า มีหรือเปล่าวะกีก้าแถวนี้ อยากจะเจอเหลือเกินโดโดเร็กบอสเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าตกลงจากที่สูงเนี่ยมันจะไม่เสียเลือดนะทุกคนเป็นอะไรที่ดีมาก เดี๋ยวข้างล่างมีปลาวาฬเลยวะ ข้างล่างมีปลาวาฬลอยโอ้ยตรงนี้ป่าเยอะจังวะหาไปก่อนดิโอ้โห บังหน้าเหลือเกิน โอ้ยตายเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเฟรมคาโน่ตายเลยครับผู้ชมนะไม่เป็นไร ค่อยหาใหม่ก็ได้วะ กีก้ากีก้าไม่รู้ก็เกาะคาโน่มีหรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจว่าเกาะคาโน่มีหรือเปล่า ไอแมงมุมเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยผมจะจับให้นะผู้ชมนะก็มีน้องคนหนึ่งขอเข้ามาเนาะ โอเคครับโอ้ยตรงนี้มีหมีแปลกเดี๋ยวก่อน หมีอะไรวะเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนอะไรวะตรงนี้เยอะแยะฮะ ข้างหน้ามีหมีแปลกนะครับ125นะครับอุ้ยอย่างเท่ อุ้ยเดี๋ยวตรงนี้ไว้พาดหลังนะครับผมใช้แค่1อันเองกีเบอร์สีทองโอเคไว้พาดหลังแล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็หาแค่กีก้านะฮะ ตรงนี้มีเฟรมตัวเล็กด้วยนะครับผู้ชมอุ้ยแล้วก็มี โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรฮะ Shadow Man ตัวเจเนซิสนะครับผมอันนี้ ไอ้จัดการไปจัดการไปโอเคเรียบร้อย มีอะไรเพิ่มหรือเปล่าตรงนี้ ไม่น่าจะมีนะผู้ชมนะกีก้าตรงนี้โอ้โหหายากมากเดี๋ยวก่อนโอ้ข้างหน้าก็ไม่ใช่นะผู้ชมนะ มันหายากมากเดี๋ยว มีแมกมาซอจัดการไปก่อนแอลฟาด้วย แอลฟาคาชาโลดอน ตรงนี้อะไรวะ อ๋อเป็นไฟนะครับผมสีแบบนี้น่าจะไฟ โอเคผมว่าไม่น่าจะมีว่ะกีก้าตรงนี้ ข้างล่างอะไรวะ เห็นแบบเป็นไทม์อยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะน่าจะเป็น NPC มั้งผู้ชมเดี๋ยว ถางป่าก่อนดิโอ้โหไม่เห็นอะไรเลย แม่ ที่ไหนวะ อันนี้ปะ นี่ อ๋อ NPC นะครับผมผู้ชมนะเป็นคน คนละสายพันธุ์กับเรา โอ้ยมีบัตรอันนี้ด้วยบัตร Stronger โอ้ตัวอันนี้มาเพียบเลยว่ะตัวเจเนซิสเนี่ย นี่ โอ้ยตรงนี้มี Warden ครับผู้ชม Warden เกิดใหม่ เลเวลโอ้โหเลเวลเยอะเหมือนเดิม <laughs> โอ้เลือดประมาณ370ล้านครับตัวนี้ บางทีเนี่ยผมควรเก็บ Warden ไปด้วยนะผู้ชมนะเพราะว่าเราจะได้ครับตัวโหดมาเล่นกันนะผู้ชม โอเคข้างหน้าก็จะมี Prime Alpha อีกละ เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับตัวนี้ Warden เดี๋ยวเจอกันแน่ ผมหากีก้าก่อนวันนี้ <laughs> วันนี้ไม่ใช่คิวของ Warden ครับนะ ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ก็ไม่ใช่อะไรมาเยอะแยะวะตรงนี้ น่าจะคนนะครับผู้ชมนะ เผาไปก่อนตรงนี้จัดไฟ โอ้ยตรงนั้นอะไรวะเดี๋ยวจัดไปก่อนนี่ตายไปให้หมดเรียบร้อย ไม่มีอะไรเลยวะตรงนี้ โอเคสรุปเลยไม่มีนะครับกีก้าตรงนี้ เดี๋ยวขอไปหาเกาะคาโน่แป๊บนึงโอ้ยข้างล่างมีปลาเลยวะเนี่ยสีขาวๆเมกาโลดอนทำไมตัวใหญ่จังวะ อุ้ยมีอัลฟาเมกาโลดอนครับผู้ชม อะไรวะ โอ้ย poison เมกาโลดอนอะ ไม่รู้นะเดี๋ยว part หน้าผมจะ ย้ายไปเล่นสัตว์น้ำบ้างก็ได้นะผู้ชมนะ เดี๋ยว part นี้เอากีก้าก่อนโอ้โห กีก้าอยู่ข้างหน้ากูนี่แหละ นี่กีก้าอะไรก็ได้ขอให้เป็นกีก้าแค่นั้นแหละ มา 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 โอ้ยมันละกู จะเอากีก้าอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องการ จัดไปไอ้ทองหยิบมันไหวอยู่แล้วครับเพราะว่าเลือดมันเนี่ย ถึกที่สุดในบ้านแล้วครับตอนนี้ มา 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 ตายไปซะตายไปซะตัวนี้เลเวลแค่ 1,500 นะผู้ชมนะก็ไม่ได้เยอะอะไร แต่ผมก็สู้ได้อยู่แล้วไอ้น้อง เฮ้ยจะไปไหนอ่ะนี่มาให้พี่จัดการก่อน โอ้ยโอ้ย อย่าเพิ่งหนีได้หรือเปล่าโอเคได้มาอีก4อันนะผู้ชมนะ เราต้องการประมาณ7อันนะฮะผม จัดไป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 เรียบร้อย เราต้องฆ่าอีกตัวหนึ่งครับกีก้าตรงนี้มีเยอะมากนี่จัดไปสู้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ไม่รู้ให้หรือเปล่า มา จัดไฟไปกีก้าเทคก่อน ฮะกีก้าเทคแน่หรือเปล่ามันแน่หรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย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 เอาวะเอาวะมันก็ถึกอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวโบบอสยังไม่ไปไหนนะผู้ชมมันยังเกิดอยู่ตรงนี้อยู่เลยใกล้ตายแล้วเรียบร้อยสวย โอ้ยได้กีก้าไอนะครับผมตัวนี้ไม่ให้กีก้าเฮิร์ต โอเคไม่เป็นไร ข้างหน้าน่าจะ ตัวนี้ไม่มีกีก้าเลยเว้ยโอ้ยโอ้โหไอตัวนี้อันตรายเนี่ยมันทำค่าสลบนะผู้ชมนะ โอ้ยค่าสลบขึ้นเยอะมากตอนนี้ กีก้าอยู่ไหน ต้องการกีก้าเดี๋ยวไม่รู้ว่าได้กี่อันแล้ว ได้มาแค่4อันขออีกสักตัวเหอะนะพี่ มึงมาเกิดอีกสักตัวเหอะขอร้อง จัดไป ลูกเราน่าจะโตแล้วครับผู้ชม โอ้ยมึงตามอะไรเยอะแยะนี่จัดไปก่อน ตรงนี้มี apex ครับผู้ชมนะ apex เหรอ apex เอาไข่มาหน่อยดิ ไม่รู้ว่าตัวนี้ drop ไข่หรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจแต่จะจัดไปก่อน มาดิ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  Ripper อ๋อไม่กลัวหรอกทำค่าสลบได้ก็มา โอ้ยมันจริงๆฮะเรียบร้อยไปก่อนอัลฟาเอ้ยไม่ใช่อัลฟาเป็น apex โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยท่านี้อันตราย มึงอันตรายอย่างวะท่าเมื่อกี้ฮะกัดกัดกัดมันสู้มันทองหยิบสู้มัน เชี่ยโอ้ยโอ้โหค่าสลบขึ้นเยอะมาก จัดไปก่อน เรียบร้อยโอ้ยเดี๋ยวถอยก่อนครับผู้ชมนะค่าสลบขึ้นเยอะมากเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เกือบไม่รอดครับผู้ชม ค่าสลบขึ้นเยอะมากเดี๋ยวก่อน โอ้โหมันอันตรายจริงๆนะตัวเมื่อกี้ นี่ เดี๋ยวฆ่าตัวนี้ไปก่อนเรียบร้อยเซอร์เวทผมยังไม่ฆ่า ต้องอยากให้กีก้าเกิดอะตอนเนี้ยมีกีก้าหรือเปล่า เรียบร้อยไปฝั่งนี้โอเคไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปดู ฝั่งภูเขาอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะผู้ชมนะมาทำไมตรงนี้มีอัลฟาเยอะเลยวะเอ้ยตรงนี้ จัดไฟไปก่อน ถางป่าไป เรียบร้อย กีก้าไม่มีเลยครับตรงนี้ ไอ้โดเล็กไฟนี่เก็บเอ้ยนี่ไงผู้ชมกีก้าเจอแล้ว โอ้พอเร็ว1,600เรียบร้อย เคลียร์ป่าไปก่อน ไม่รู้ว่าจะให้ GigaHertz หรือเปล่าครับตัวนี้ เดี๋ยวลองดูก่อน โอเคให้1อัน <laughs> ไอ้เหี้ยให้1อันเองโอ้ก็ยังดีว่าให้1อัน นะฮะดีกว่าไม่ให้เลย เดี๋ยวหาต่อครับผู้ชมนะมันจะมีหรือเปล่าวะตรงนี้อุ้ยตรงนี้มี โหน่าสนใจว่ะแองคิโลนะครับผมธาตุ3ธาตุ แองคิโลผมก็ไม่มีนะผู้ชมข้างหน้ามีเอโนมินัสเล็กบ้านเรามีไข่มันแล้วดิ โอเคไว้ก่อนตัวนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นขอมาทางนี้ก่อนมีกิฟฟินด้วยนะครับผมกิฟฟินก็น่าสนใจ เป็นตัวบินที่แบบเท่มากอุ้ยข้างล่างเลยวะ Poison Griffin มี Shock Griffin โอ้ยยังเยอะเดี๋ยวภูเขากิฟฟินหรือเปล่าวะเอ้ยกีก้าเจอแล้วครับผู้ชมกีก้า ไอ้เหี้ยมึงอยู่บนเขา เดี๋ยวมึงอยู่บนเขาทำไมนี่พ่นไฟเรียบร้อย ได้มาอีกหนึ่งอันแล้วไอ้เหี้ย drop ไข่ด้วยเดี๋ยวเก็บมาก่อน <laughs> เก็บไปด้วยเลยนะครับผู้ชมนะโอเคอุ้ยบัตรสตองเกอร์มา ตัวนี้มันจับยังไงอ่ะผู้ชมตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ ไอแมงมุมตัวเนี้ยผู้ชม ผมไม่รู้ว่ามันจับยังไงนะครับเห็นว่าจับแบบ passive นะฮะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบ passive เข้าไปหรือให้มันอะไรหรือเปล่าดูดเลือดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ ตรงนี้มีกีก้าอีกแล้ว เดี๋ยวขอจัดไปก่อนฝั่งนี้ ขอไข่ได้ไหมตัวเนี้ยพานอะไรเพศอะไรวะโอเคเพศเมียนะครับผมขอไข่ได้ป่ะ drop ไข่หรือเปล่า drop ไข่หรือเปล่าขอไข่ได้เปล่าตัวเนี้ยโอ้ยพลังเท่มาก พลังเท่มากครับ พ่นไฟ พ่นไฟ เรียบร้อยไม่รู้ drop ไข่ป่าวะ โอเคครับ drop ไข่ครับผู้ชมนะ ไฟโดโดเล็กสามารถทำให้สัตว์ drop ไข่ได้นะผู้ชมนะ โอเค มึงมาอีกแล้วไอ้บัตรซองเกอร์ <laughs> มาอย่างเยอะ เดี๋ยวก่อนขอไปเก็บ หัวใจก่อนโอเคได้มาอีกหนึ่งนะผู้ชมนะ ได้อยู่แล้วก็เอาไข่ไฟโดมันเล็กผมก็ไม่มีนะครับผู้ชมนะ โอเคฝั่งนี้นั่นไงกีก้าเห็นแล้ว จัดไปก่อนตรงนี้ เดี๋ยวกีก้ากีก้ากีก้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเรียบร้อย ได้มาแล้วครับ Gigahertz ผมว่าน่าจะพอแล้วนะ ข้างล่างนี่ใช่ไหมข้างล่างนี่ไม่ใช่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยนะครับผมแม่ก็ใช้เวลาแบบ ตามหากีก้าค่อนข้างนานนะเอาจริงๆโอเคครับโตเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็มีอะไรมาเกิดวะฝั่งนู้น เฮ้ยมีพาราซออะไรวะเนี่ย เอาเป็นเทคพาราซอมาทำไมอุ้ยเลือดเยอะอยู่นะตัวนี้ เอ้ยจัดไป อุ้ยแม่งสู้เว้ย เฮ้ยมันสู้มันสู้มันสู้ เดี๋ยวจะสู้อะไรอ่ะจะสู้ทำไมอ่ะ ฮะจะมู ไอ้เหี้ยแม่งถึกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยจัดไฟไป เรียบร้อย เรียนรู้ engram มาด้วยครับผู้ชมนะโอเคครับตอนนี้ก็เอากีก้ามาใส่กัน Gigahertz ใส่เข้าไป โอ้ยเฮ้ยขาดแค่หนึ่งอัน ไอ้บ้าโอ้ย โอ้ขาดแค่หนึ่งอันเดี๋ยวก่อนผมต้องไปหาเพิ่มเดี๋ยวนะโอเคเดี๋ยวผมไปหาอีกตัวมาก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันครับผม โอเคครับผู้ชมตอนนี้ก็ไปหา หัวใจกีก้าเป็นที่เรียบร้อยครับอีกหนึ่งอันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันเลยนะครับผมผู้ชมนะ ไม่รู้ว่า น่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับผู้ชมนะก็มันน่าจะโหดอยู่แหละนะครับผู้ชมนะ แต่ก็ผมว่าตัวไม่น่าจะใหญ่อะไรมากนะผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวใส่ Gigahertz เข้าไปก่อนเมื่อกี้เข้าไปล่ามาเยอะแยะเลยนะผู้ชมนะ ได้ไข่มาเพิ่มด้วยนะครับผมได้มาอีก4อันนะผู้ชมนะ เดี๋ยวไปใส่กันเลย ฟึบฟึบฟึบโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ก็สามารถเปลี่ยนร่างได้แล้วนะครับผม VR ผมไม่รู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่านะไอ้ร่างนี้ค้ามาก่อนนะครับผม โอเคเราเอาของมาออกมาให้หมดนะครับผมผู้ชมนะ เดี๋ยวอัพเลือดอัพ damage ไปด้วย โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวดูเตรียมดูวิวัฒนาการของตัวนี้กันเลยครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมโอเคมาครับผมแสงมาแล้วนะครับผมตอนนี้ แม่ โอ้โหดูครับมีแสงออกมาจาก บนท้องฟ้านะ อุ้ยมีโดมนะครับผมโดมคุมหัว ไม่รู้ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมนะก็กดไลค์ด้วยนะครับผมโอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ย มึงอย่ามายุ่งเดี๋ยวก่อนเรียบร้อยครับผมอุ้ยหน้าตาเท่มากเดี๋ยว หน้าตาเท่มากไอตัวนี้ passive เดี๋ยวก่อน ขอจัดการแมงป่องก่อน มายุ่งทำไมฮะไอช็อค เรียบร้อยครับตัวนี้อุ้ย สีสันสวยงามนะครับผมเป็น VR Giga สามารถอัพเป็น อันนี้ได้ด้วยนะครับผม อะไรวะเนี่ย VR อุ้ยสามารถเป็นอัพเป็น VR ธาตุได้ด้วยนะผู้ชมนะโคตรเท่ โอเค เฮ้ยโอเคเลยว่ะตัวนี้ มาเดี๋ยว โหน้ำหนักเต็ม <laughs> แม่น้ำหนักมันใช้เยอะมากนะผู้ชมนะ damage เริ่มต้นที่ 5,000 นะครับผมก็ <laughs> เฉยๆนะ ไม่ได้แรงอะไรมากเดี๋ยวใส่ costume ไปด้วยนะครับผม อัพไป1ขั้นเอ้ย2ขั้น damage ตัวนี้ 2,000% นะครับผมไม่รู้จะเท่าไหร่แล้ว กัดไปอีกที 10,000 นะครับผมโอเคได้อยู่เดี๋ยวผมลองอัพอันนี้ดูไหม เดี๋ยวลองอัพอันนี้ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงครับเพราะว่าของผมมีอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะ Essence นะครับผม Essence ผมมีเยอะอยู่แล้วอ่ะใส่เข้าไป ต้องการ Poison กับ Snow นะครับในบ้านมีเยอะเลยนะครับผมอันนี้ แล้วก็ Tribute ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ Evolution Matrix โอ้โหต้องค้ามาอีก1อันว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคราฟที่บ้านเดี๋ยวใส่เข้าไป เรียบร้อยครับ ตอนนี้ขาดแค่ Poison กับ Snow ผมไม่รู้ว่ามันจะออกเป็นธาตุอะไรนะผู้ชมนะก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม Snow ทำไมกูมีน้อยจังวะ <laughs> ไอ้เหี้ย Snow กูมีน้อยมาก Essence Snow มีปะไม่มีนะครับผู้ชมนะSnow มีน้อยมากเลยว่ะ ไม่รู้ว่าทองหยิบมีหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปหาเพิ่มแต่เรามีพออยู่แล้วนะผมคาดว่า โอเคตอนนี้ขาดแค่ snow ครับแค่3อัน มีหรือเปล่า มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ไม่มีว่ะมันต้องการกี่อันเนี่ยอีก2อันใช่ไหมเนี่ย โอเคต้องไปหาเพิ่มอีกละผู้ชม โอ้โหต้องไปหาเพิ่มเดี๋ยวตัวนี้ไปลุยดีกว่าวันนี้ นี่ ไปลุยระหว่างหาเพิ่มเนี่ยแหละนะผู้ชมนะก็ไปดินแดน snow กันเลย เพราะว่ามันขาดแค่ snow นะครับผม เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยถ้าอัปเกรดเสร็จแล้วผมจะมาเล่นให้ part หน้านะผู้ชมนะ ปึ๊บมาแล้วจ้า มีท่า snow ให้ผมฆ่าไหมแถวนี้ เดี๋ยวอัพลงอัพเลือดไปก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายนะฮะไม่ใช่เลยหรอกมาแล้วมีท่า snow หรือเปล่าแถวนี้มันต้องไปฝั่งนู้นใช่ไหมถึงจะมีเยอะเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเท่อยู่นะสำหรับผมก็โอเคอยู่นะครับ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีตัวอะไรสโนว์บ้างไหมเนี่ยแถวเนี้ย สงสัยผมต้องไปฝั่งนู้นว่ะผู้ชมเนี่ยแหละมาแล้วนี่แหละนี่แหละนี่แหละสโนว์ ของชอบของผมเลยเนี่ยสโนว์แต่ไม่รู้ว่า มันเลือดเท่าไหร่เลือด50,000เราจะไหวหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย ไม่รู้ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ตรงนี้มีไวเวิร์นธาตุน้ำแข็งด้วยครับผู้ชมนะ เดี๋ยว อ๋อ คำรามไปก่อนอุ้ยผมแข็งเลยตอนนี้ ไอ้เหี้ยโดนสโนว์แข็งเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นโอเคขยับได้แล้วนี่กัดไปกัดไป กด C กดอะไรไม่มีเลยเหรอท่าโอ้โหมีแค่2ท่าไอ้บ้า นี่มันต้องการจัดการตัวนี้เนี่ยโอ้โหตัวนี้แม่งให้เนี่ย ไม่รู้ว่าให้หรือเปล่าครับตัวนี้จำไม่ได้แต่ก็จัดการไปก่อน เอ้ยเอ้ยยังไงยังไง ยังไง ยังไงจังหวะนี้ยังไงอะ ยังไงอะเรียบร้อยครับผู้ชม โอเค ตรงนี้อะไรเยอะแยะโอ้โหแล้วก็มีไข่ไวเวิร์นเยอะมากตรงนี้ เดี๋ยวขอลงดูก่อนว่ามีหรือเปล่า โอเคครับมีนะครับผม เรียบร้อย โอ้ยมีหมาหอนเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรมึงจะหอนอะไรตรงนี้ฮะ เรียบร้อยเดี๋ยวอัพก่อน ไม่รู้ว่าถ้าอัพเนี่ยมันจะแถม เลเวลให้หรือเปล่านะผู้ชมนะ damage ตัวนี้เนี่ยก็เอาไป100,000นะครับผม ที่เหลือเลือดไปเลย นี่เลือดตัวนี้ครับอยู่ที่90ล้านครับผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาอัพร่างกันเลยปึ๊บอ่ะ เดี๋ยวของออกให้หมดครับผู้ชม โอเคเรามาดูกันว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงครับผมตัวนี้นะถ้ามันเป็นธาตุด้วย มันน่าจะเท่อยู่เหมือนกันนะโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้โอ้โหสายฟ้า ยังไงครับตอนนี้ อุ้ยสายฟ้าแบบ ร่างมันออกมาจะเป็นยังไงครับอุ้ยมีแสงแบบ อุ้ยมีแสงสีแดงตรงกลางด้วยนะผู้ชมนะ อุ้ย poison แน่เลยผมว่า poison แน่เลยอย่างนี้แสงออกสีเขียวๆเนี่ย เฮ้ยช็อกว่ะ ใช่ป่ะ ผมได้ช็อคป่ะ อ๋อเป็น poison โอ้โหไอ้บ้าได้ poison ไอ้เวน นึกว่า โอ้โห poison จริงๆด้วยว่ะ ตอนแรกมันมีแสงสีเขียวนะผู้ชมนะ กัดมันเรียบร้อยสลบไปโอ้โหสุดยอด สุดยอด เดี๋ยว เอาไอเวนกูลืมเอาที่ขี่ออก <laughs> ไอ้เหี้ยของหายเลยนะครับผมโอเคแต่ไม่เป็นไรครับตัวนี้ก็เดี๋ยวมาเล่น part หน้ากันนะผู้ชมนะ นี่ก็เป็นกีก้าแบบธาตุเดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะอัปเกรดต่อได้เปล่า โอเคครับ อัปเกรดต่อไม่ได้แล้วผู้ชมนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมันมีอีกเยอะแยะไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้อง มาไฟอีกตัวแล้วก็เป็นธาตุไฟแล้วก็เป็นอัลฟาอีกทีหนึ่งนะผู้ชมนะผมจะเก็บคอลเลกชันให้หมดเลยนะครับสำหรับมอนนี้เนาะก็ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผู้ชมนะ ก็สำหรับที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปให้ผมด้วยนะครับผู้ชมนะโอเคนะครับสำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับฮู้